มนูพิเศษ คุเลงคุเลงคุเลงเราก็ต้องใส่หมูสับก่อนนะคะ พร้อมด้วยสะเดาลวก
มาครับ มาชิมยำสะเดาใส่หมูสับนะครับ
ว้าว พร้อมสะเดาลวก หวานเป็นลม
เชฟกระทะฮ่าง
ขมก็เป็นลม
<laughs>
นี่ค่ะ คุเลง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 
หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ
เราก็ใส่หอมเจียวไปหน่อยหนึ่ง คุเลงคุเลงคุเลง งานนี้อร่อยอย่าบอกใครเชียว อย่าบอกใครเชียว
นี่หน้าตาครับหน้าตา
อย่าบอกใครเชียว ห้ามบอกใครเชียวนะ สูตรนี้ อร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้ แต่ก็จะเป็นยังไง รอดูตอนต่อไป นี่ อ้าว
เชฟมาจากละหานทรายเหมือนเดิม
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ อร่อยเหาะ มีกุมารทองข้างๆด้วย <laughs> พร้อมเสิร์ฟกุมารทอง อ้าว นี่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 
เบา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 
นี่ โอเค ชิมไหมคะ หอมแก้มหน่อย ขอพลังหน่อย ขอพลังหน่อย ขอพลัง
มาครับ ชิมยำสะเดากันครับ
อร่อยให้ป๊าป๊าชิมให้ป๊าป๊าชิม
เมนูพิเศษครับ
อร่อย อร่อยไหมจ๊ะ ยกเลย เสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟครับ
ผมทุกเยอะเลย ผมบัตรเยอะเลย.